ค่ะเพื่อนชาวกูเชฟเบอรี่วันนี้นะคะกระจังก็ไม่ได้มาอัดคลิปออกกำลังกายค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะกระจังตั้งใจจะมาอัดคลิปเกี่ยวกับการกินเนื่องจากว่าการกินเนี่ยเป็นถึง 70-80% ของร่างกายเราเลยว่าหุ่นของเราเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะส่วนการออกกำลังกายเนี่ยสามารถช่วยได้แค่ 20-30% เท่านั้นในวันนี้ค่ะกระจังก็เลยอยากมาแนะนำเรื่องการทานซึ่งวันนี้นะคะกระจังก็มีอาหาร Super Food ของกระจังนะคะที่อยากมาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะอย่างเช่นเราเคยทานข้าวใช่ไหมเราก็จะมาทานสิ่งนี้แทนข้าวเป็นเหมือนข้าวเหมือนกันแต่เป็นชนิดอื่นๆแล้วทานแล้วผอมลงด้วยหุ่นดีสุขภาพดีและอาหาร Super Food อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คืออาหารที่เราสามารถทานได้กับน้ำดื่มของเราเลยซึ่งสองอย่างนี้ก็คือ ควีนัวนะคะแล้วก็เมล็ดเจียนั่นเองค่ะคีนัวเราใช้ทานแทนข้าวได้นะคะเพราะว่ามีรสชาติแล้วก็ลักษณะรูปแบบเม็ดนะคะที่เหมือนข้าวแล้วก็เอาไปหุงได้เหมือนข้าวเลยคีนัวนะคะจะดีกว่าพวก ข้าวกล้องนะคะหรือว่าพวกโฮลวีตต่างๆนะคะเนื่องจากว่าคีนัวตอนนี้เป็นเมล็ดพันธุ์นะคะที่ดีที่สุดในโลกมีไฟเบอร์สูงมากซึ่งการที่มีไฟเบอร์สูงนะคะก็ทำให้ร่างกายของเราอิ่มเร็วเนื่องจากว่าเวลาเราทานเข้าไปนะคะมันจะพองอยู่ในกระเพาะอาหารของเราและอยู่ได้นานนะคะทำให้เราอิ่มได้ยาวนานวันนี้นะคะกระจังก็จะมีเมนูนะคะที่ทำด้วยเมล็ดเจียนะคะแล้วก็คีนัวมาฝากเพื่อนๆด้วยจะมีเมนูอะไรไปดูกันเลย
มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เมนูของกัจจังก็ไม่ได้สร้างสรรค์อะไรมากมายนะคะ นั่นคือเมนูโจ๊กนั่นเอง เพราะว่าทำง่ายนะคะ แล้วก็รวดเร็วสำหรับคนที่ทำอาหารไม่เป็นทำได้แน่นอน เพราะกัจจังก็ทำไม่เป็นนะ วิธีการทำค่ะ ก็แค่ใส่คีนัวไป1ส่วนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำ3ส่วน คือในที่นี้เนี่ยเราก็ทำเหมือนเป็นข้าวเลย ปกติเวลาเราหุงข้าวเราจะใส่ข้าว1ส่วนแล้วก็น้ำ2ส่วนใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราจะทำเป็นโจ๊กเนี่ยเราก็ต้องเพิ่มมาหน่อยนะ อันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่กระจังใส่น้ำ3ส่วนนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามันแห้งไปเดี๋ยวตอนหลังค่อยมาเพิ่มน้ำเนาะ ระหว่างที่จะรอให้มันพองตัวเป็นโจ๊กขึ้นมานะคะ เราก็คนไปเรื่อยๆได้นะคะ แล้วก็ใส่ไข่เพิ่มเข้าไปได้ด้วยสำหรับคนที่อยากกินโจ๊กใส่ไข่นะคะ และระหว่างที่มันกำลังจะเริ่มพองนะคะ นอกจากนั้นเองก็ยังสามารถใส่อย่างอื่นไปได้ เช่น พวกกุ้งนะคะ หมูหรืออะไรอย่างนี้ต่างๆนะ ซึ่งอันนั้นน่ะจะเป็นสเต็ปสุดท้าย เพราะว่าเพื่อที่จะให้อาหารของเราไม่คาว เราก็เหมือนใส่เข้าไปแค่ต้มให้มันเดือดนะ เป็นอันว่าเสร็จง่ายมากเลยอะ แล้วก็โปะไข่ไปที่หลังอีกฟองนึงได้ด้วยนะ ก็ต้องทำอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ราดใส่ถ้วยแค่นี้เอง อิ่มมาก เพิ่มน้ำไปด้วยนิดนึง ชิดิ้ง แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยโจ๊กคีนัวของกระจังนะคะ อิ่มท้องมาก เพราะว่าน้ำเยอะมากด้วยนะ แล้วก็ไฟเบอร์สูง ดูดีมีไข่ด้วย น่ากินไหม เนี่ยเลย แค่นี้เองนะคะ
สำหรับตัวเมล็ดเจียค่ะหลายๆคนก็คงรู้จักกันแล้วนะคะว่าในภาษาอังกฤษเรียกกันว่า chia seeds นั่นเองนะคะก็เป็นเมล็ดที่ออกแนวหน้าตาเหมือนเม็ดแมงลักเนาะแต่ว่ามันไม่ใช่เม็ดแมงลักนะคะการกินเมล็ดเจียเนี่ยก็คือสามารถโรยบนอาหารหรือว่าเครื่องดื่มได้เลย อันนี้ของกระจังก็จะมาในรูปแบบซองนะคะซึ่งเราก็สามารถเอาไปโรยน้ำดื่มของเราไม่ว่าจะเป็นน้ำหวานนะคะน้ำเปล่าก็ได้นะคะจะช่วยทำให้ระบบการขับถ่ายของเราดีขึ้นนะคะเวลาที่เราทานเมล็ดเจียกับน้ำเปล่าไปตอนเช้าลองทานดูนะคะเราจะรู้สึกได้เลยว่าร่างกายของเราเนี่ยมันขับถ่ายออกมาเหมือนแบบดีท็อกซ์ออกมาเลยนะคะและอีกอย่างหนึ่งค่ะเมล็ดเจียนะคะมีไฟเบอร์สูงเช่นกันนะคะมีโปรตีนที่สูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราทานเมล็ดเจียเนี่ยมันสามารถบำรุงกล้ามเนื้อเรายิ่งเรามีกล้ามเนื้อระบบเผาผลาญของเราก็จะมากขึ้นถูกไหมมันก็ช่วยทำให้เราผอมลงด้วยนะคะแล้วก็การที่มีไฟเบอร์มากๆก็ทำให้เราอิ่มไวนั่นเองนอกจากนั้นก็ยังมีประโยชน์หลายๆด้านนะคะที่ทำให้ร่างกายของเราสุขภาพดีไม่ว่าจะเป็นผมนะเส้นผมแข็งแรงขึ้นหนาขึ้นนะคะหรือว่าเล็บของเราแข็งแรงขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะตัวเมล็ดเจียก็ช่วยได้เยอะมากเลยซึ่งเนี่ยแหละก็คือ2 Super Food ของกระจังนะคะที่กระจังเน้นทานในทุกวันนะคะแล้วก็สามารถควบคุมหุ่นของกระจังได้โดยที่กระจังไม่ต้องอดอาหารเลยสักมื้อเดียวนะคะแค่เปลี่ยนการทานให้ดีขึ้นก็ทำให้หุ่นดีขึ้นแล้วค่ะเมล็ดเจียกับคีนัวนี้นะคะเป็นยี่ห้อที่กระจังทานมาตลอดเลยนะคะซึ่งถามว่ากระจังเคยทานยี่ห้ออื่นไหมก็เคยทานนะคะแต่ส่วนมากที่ซื้อมาคือมันจะเป็นคีนัวกับเมล็ดเจียที่เขานำเข้าแล้วก็เป็นเหมือนพวกของโอท็อปอะไรอย่างนี้เนาะแต่ความแตกต่างก็คือยี่ห้อโอท็อปที่กระจังเคยทานกับสไวเซอร์เนี่ยคือการรับรองนะคะพูดตรงๆเลยว่าถ้าเราต้องเสียตังค์เนี่ยสำหรับกระจังเองก็อยากเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะคะถ้าราคามันแบบว่าใกล้เคียงกันคือกันกระจังก็เลยเลือกสไวเซอร์นะคะเพราะว่าเขามียี่ห้อแล้วก็คือเขาคัดเกรดมาแล้วผ่านมาตรฐานต่างประเทศมาตรฐานอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะทำให้เรามั่นใจได้ว่าคีนัวที่เราทานอ่ะเป็นคีนัวแท้แล้วก็เป็นคีนัวที่ดีหรือว่าเมล็ดเจียที่เราทานก็เป็นเมล็ดเจียที่แท้แล้วก็เป็นเมล็ดเจียที่คัดเลือกมาอย่างดีแล้วเช่นกันนะคะค่ะสไวเซอร์นี้นะคะก็ถ้าเกิดจะซื้อตามกระจังสามารถหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์เลยนะคะหรือว่าสำหรับบางคนที่ไม่สะดวกบางคนอยู่ต่างจังหวัดถามว่าซื้อได้ที่ไหนก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะคะเดี๋ยวกระจังจะทิ้งเพจ Facebook ของ Schweizer ไว้ให้นะ โอเคค่ะวันนี้นะคะกระจังก็หวังว่าเมนูง่ายๆนะคะที่กระจังมาแนะนำเพื่อนๆเนี่ยจะทำให้เพื่อนๆสามารถไปเนรมิตเมนูอร่อยๆได้นะคะ และเดี๋ยวคราวหน้านะคะมาพบกันใหม่ค่ะกระจังก็จะพยายามหาเกี่ยวกับวิธีการออกกำลังกายนะคะแล้วก็อาหารที่กระจังทานหรืออะไรนี้นะมาอัปเดตเพื่อนๆกันอยู่ตลอดเวลานะคะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย